นะอยู่ด้านใน นะแต่ว่าเราไม่ได้เห็น นะไม่เห็นไม่เห็นตัวสมุนไพรอยู่ด้านใน เนี่ยเพราะว่าเขาตอนที่เขาทำเนี่ยเขาเขาไม่ไม่ได้ใส่เข้าไปไม่ไม่ใส่ลงไปบางทีดูแล้วไม่สวยไง ซึ่งเขาจะเอาถุงผ้านะห่อไว้แล้วก็เอาไปตุ้มนะตุ้มน้ำนะครับน้ำของสมุนไพรนะครับผมอันนี้เป็น วันพรุ่งนี้นะครับนะพิเศษนะครับนะมื้อพิเศษนะครับพวกเขาบอกว่านะฮะจะเป็นอาหารสมุนไพรนี่นะครับจะเป็นเดิมเนี่ยจะเป็นฮ่องเต้ ฮ่องเต้กิน อ่าฮ่องเต้กิน เดิมฮ่องเต้นะเพราะฮ่องเต้แต่ว่าก็ทำงานหนักเหมือนกัน นะตั้งแต่เช้าขึ้นมาตื่นขึ้นมาต้องไป ประชุมนะต้องไปประชุมกับคนนั้นคนศึกนะเรื่องการเมือง นะประชุมกับเรื่องการเมืองแล้ว ตอนบ่ายนะจนถึงตอนบ่ายนะจึงจะมีประมาณสักสองชั่วโมงนะด้านซ้ายมือนี้นะถนน อ่าอันนี้จะเป็นศาลเจ้าสามก๊กนะครับผมนะที่ข้างๆนะตรงนี้นะครับในวันพรุ่งนี้เราจะมาเที่ยวกันนะฮะถนนจินลี่นะครับนะถนนจินลี่นะฮะวันพรุ่งนี้เรามาอ่าเดินเล่นตรงนี้ นะครับ อ่าบอกว่าอาหารสมุนไพรนะสมุนไพรเนี่ยครับฮ่องเต้เดิมทำงานหนักฮ่องเต้เจ้าฮ่องเต้คนที่แค่ทำงานใช่ไหมอ่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาต้องเอ่อ ต้องประชุมนะประชุมเสร็จแล้ว ตอนบ่ายนะครับนะจึงจะตอนตอนบ่ายต้องเซ็น เซ็น อะไรนะเซ็นเอกสารนะเซ็นเอกสารนะประมาณตอนบ่ายเนี่ยจะประมาณมีสักสองชั่วโมงเองนะสามารถไปเดินเล่นได้ นะครับนะจนถึงตอนเย็น อ่ายังมีนางนางสนมนะสามพันกว่าคนนะกำลังรออยู่ นะฮะนางสนมนะรออยู่ นะครับผมนะซึ่งนะฮะเอ่อต้องบำรุงนะ นะฮ่องเต้นะเนาะ เออ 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 วนไม่ครบหรอกนะถ้าชีวิตนะ เอ่ออันนี้ ก็ซึ่งอาหารอ่าฮ่องเต้ ต้อง บำรุงร่างกาย ใช่ไหม สมัยก่อนเนี่ยนะครับฮ่องเต้ก็มีหมอ สำหรับเขาเอง นะหมอเนี่ยนะต้องคอยดูแลฮ่องเต้ทุกวัน ดูแลเรื่องอาหารการกิน เรื่องนอนอะไรต่างๆนะดูแม้แต่ขี้ ขี้ของ